สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง วันที่ 21 พฤษภาคมนะคะถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ ชาวเมถุนนะเป็นคนธาตุลมนะคะลมไม่นิ่งนะคะ แล้วก็ มีดาวพุธนะเป็นดาวประจำราศีเพราะนั้นก็คือเหมือนกับว่าเนื่องโดยอิทธิพลดาวพุธเนี่ยก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีวาทะในการเจรจาในการพูดในการสื่อสารนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เขาบอกว่าเป็นคนที่ มีเรื่องเล่ามีข่าวสารมาแชร์มาแบ่งปันเพื่อนอยู่เสมอนะคะชอบที่จะ สนใจเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ชาวเมถุนเนี่ยเป็นที่รักของเพื่อนฝูงในกลุ่ม เนื่องจากว่ามีข่าวคราวมาแบ่งมาแชร์อยู่ตลอดเวลานะนี่เป็นเสน่ห์ของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกเป็นจุดเด่นของชาวราศีเมถุนบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของนักข่าว เป็นเรื่องของ การติดต่อข่าวสารข้อมูลอะไรพวกนี้ ถือว่าเป็น งานถนัดของชาวราศีเมถุนนะคะ ทีนี้มาดูว่าในเดือนมกราคม 2564 ต้นปีนี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับดวงชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ ก็ อย่างแรกที่น่าสนใจคือเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารการดีลการพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงิน การลงทุน การ ไปดีลกับการเงินต่างๆ หรือเงินปันผล เงินหุ้นส่วน หรือว่าเงินอะไรต่างๆ ที่มี เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้อง บางทีจะ มีการยื่นกู้personal อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องสถาบันการเงินนะที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเอกสารหรืออาจจะยังติดขัดอยู่ เพราะว่าเนื่องด้วยมีดาวพฤหัสกับดาว เสาร์ประจำอยู่ หลังจากที่ย้ายออกไปแล้วนะครับบางทีเรื่องอะไรต่างๆที่ มีการยื่นกู้ยื่นขอหรือว่าการลงทุนเกี่ยวกับปันผลปันหุ้นต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ราบรื่นจากนี้ต่อไปเนี่ยเหมือนทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่า ในการเจรจาของเรามีดาวพุธอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ ตัวเราเองเนี่ยชาวเมถุนเนี่ย ก็มีดาวเขาเรียกว่ามีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเพราะฉะนั้น แล้วก็มันอยู่ในช่วงใน ราศีมังกร ซึ่งมังกรเนี่ยเป็นอะไรที่เขาบอกว่าเป็น ชาวราศีที่มีความมานะอดทนพยายามนะคะ ในเรื่องของ การกู้การยืมการดีลเกี่ยวกับสถาบันการเงินเนี่ย อาจจะต้องใช้ความมานะพยายามความอดทนอดกลั้นนิดนึงในการที่จะดำเนินเรื่องเหล่านี้นะแต่ยังไงซะเนี่ย ก็มีดาวศุกร์อยู่ร่วมด้วยค่ะอยู่ก็คือมีดาวศุกร์เข้ามาในวันที่8เพราะนั้น ดาวศุกร์ก็จะส่งผลในเรื่องของ การเสน่ห์ความเมตตาในการ เจรจาการพูดคุยการสื่อสารนะคะแล้วก็ มีอาทิตย์อยู่ด้วยนะคะ อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ความน่าเชื่อถือในการพูดจาในการพูดคุยเพราะนั้น ใครที่มี ธุระหรือมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงิน ในการเจรจาช่วงนี้เหมือนกับว่าความน่าเชื่อถือจะมีมากขึ้นแล้วก็มีความเสน่ห์มีเมตตาในการ เจรจาในการติดต่อนะคะแล้วก็ในวันที่13นะคะมีนิวมูนมีพระจันทร์ขึ้นนะคะ อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเริ่มดีขึ้นเริ่มมีความชัดเจนขึ้นนะคะเหมือนกับว่าใครที่ไป อาจจะมีการเริ่มไปยื่นกู้หรืออาจจะเริ่มไปลงทุนหรืออาจจะเริ่มไป เกี่ยวข้องไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องสถาบันการเงินหรือเกี่ยวกับเงินนะคะเพราะฉะนั้นช่วง ในมกรานี้อาจจะมีเรื่องตรงนี้เข้ามาให้เราขบคิดให้เรามีกิจกรรมทำตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งต้นส่วนหนึ่งของชาวราศีเมถุนซึ่ง จะมีเกิดขึ้นในเดือนมกรานี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะมากๆด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรือน9นะคะก็อย่างที่บอกดาว เสาร์นะคะย้ายจากเรือน8เข้ามาอยู่ในเรือน9ย้ายจากเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนการเดินเรือน9นี่เป็นเรื่องของการเดินทางไกลการติดต่อทางไกลหรือเกี่ยวกับการ เรียนต่อในขั้นสูงขึ้นนะคะ บางท่านบางคนนะคะช่วงต่อจากนี้ไปเพราะว่ามันมีดาว พฤหัสนะคะแล้วก็ดาวเสาร์เข้ามาอยู่ซึ่งจะอยู่ตรงนี้อีกนานเลยนะคะโอกาสและแนวโน้มนะคะ ที่ชาว เมถุนนะคะจะมีโอกาสได้เดินทางไกลอาจจะถึงเป็นเรื่องของการเดินทางต่างประเทศนะคะหรือการดีลงานการติดต่อการพูดคุยเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ เพราะว่า มันมีดาว พุธย้ายเข้ามาในวันที่8นะเพราะนั้นแน่นอนนะคะแล้วก็ อยู่ในเรื่องของอยู่ในเรือนของราศีกุมด้วยนะคะซึ่งกุมเนี่ยมีดาวยูเรนัสเป็นดาวประจำราศีเพราะนั้น เหตุการณ์ตรงนี้อาจจะมีการปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นกระทันหันบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ การเดินทางไกลซึ่งอาจจะมีเกิดขึ้น แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หรือว่าอาจจะมีการพูดคุยการเจรจาการติดต่อมีโอกาสได้พูดคุย กับคนทางไกลต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าอยู่ๆก็จะมีเข้ามาให้ได้พูดคุยอะไรประมาณนี้เพราะว่าเนื่องด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสซึ่งอยู่ในเรือนราศีกุมนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลการติดต่อกับคนทางไกลหรือ แพลนที่จะเรียนต่อในขั้นสูงขึ้นนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่า อาจจะยังไม่ได้มีการ plan อะไรมากเหมือนว่าโอกาสก็เข้ามาถึงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้อิทธิพลของกุมนะคะเป็นเรื่องของอะไรที่มันเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บกระทันหันเนี่ยเนื่องด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสเนี่ยอาจจะ มีให้เห็นในช่วงต้นปีนี้นะคะก็ แน่นอนนะคะ อย่างที่บอกก็คือยูเรนัส ดาวพุธ อยู่ในเรือนเป็นเรื่องของการติดต่อดาวเสาร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนราศีกุมซึ่งจะอยู่ตรงนี้อีก2ปีครึ่งแล้วก็พฤหัสย้ายเข้ามานะคะ เป็นเรื่องของการเติบโตเป็นเรื่องของการขยายเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ย ในเรื่องของการเดินทางไกลเรื่องของการติดต่อหรือมีการดีลงานอะไรต่างๆ กับทางไกลเนี่ย โอกาสจากนี้ไปเชื่อว่าชาวราศีเมษจะมี โอกาสได้เดินทางไกลหรือ เรียนต่อในขั้นสูงขึ้นหรือ มีการติดต่อกับผู้คนทางไกลแน่ๆนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือดาวจะประจำอยู่ตรงนี้อีกนานเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะก็คือเรื่องของอาชีพ มีดาวเนปจูนนะคะดาวเนปจูนเป็นดาวประจำราศีของราศีมีนนะคะก็คือเหมือนกับว่า อยู่ในเรือนอาชีพ บางทีชาวเมถุนอาจจะค้นเจออาชีพใหม่ๆ อย่างเช่นอาชีพที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า สื่อสารผ่าน ทางจอคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรต่างๆหรือเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงหรือบทบาทอะไรต่างๆเป็นเรื่องของการครีเอทีฟเป็นเรื่องของ จินตนาการอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นว่าอาจจะมีอาชีพแบบนี้เข้ามามีส่วน เกี่ยวข้องกับเราของชาวราศีเมษนะชาวราศีเมถุนนะคะ ซึ่งจริงเมถุนเนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคน มีวาทะในการพูดในการพูดคุยในการเจรจา อาจจะมีเรื่องของการแสดงเรื่องของอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า อีกทั้งชาวราศีเมถุนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ติดตามเกาะกระแสข่าวอยู่เสมอเพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในงานแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งมุมมองของอาชีพชาวเมถุนนะคะในปีนี้นะคะซึ่งจะมีให้เห็นในเดือนนี้ก็คือว่ามีดาวเนปจูนอยู่ ในเรือนราศีเมษนะคะ <coughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคือเรื่องของเรือน12นะคะ มีดาว อังคารนะคะซึ่ง ย้ายออกจากมุมเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ย เมื่อวันที่2นะคะก็คือย้ายจากก็คือเข้ามาอยู่ในนี้ก็เหมือนกับว่า อะไรต่างๆที่มันยังไม่ชัดคือว่าความคิดแนวคิดต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะมีความชัดเจนขึ้น อังคารเป็นดาวที่ค่อนข้างจะอิทธิพลแรงพลังแรงนั่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงวันที่20นะคะ อังคารนะคะก็เขาเรียกว่าคอนจังก็คือเหมือนว่า อังคารมารวมกับดาว ยูเรนัสซึ่งอยู่ในเรือน12เหมือนกันเป็นดาวที่ เขาเรียกว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นปุ๊บทันหันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะมีการ plan แนวคิดหรืออะไรต่างๆที่เหมือนกับว่าอยู่ๆก็ฉุกคิดขึ้นมาได้นะเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าไม่ได้แบบ plan ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีการหาข้อมูลมาก่อนเหมือนก็มันอยู่มันก็มีไอเดียขึ้นมา ถือว่าเป็นเขาเรียกมันทับกันนะคะระหว่างดาวอังคารกับดาวยูเรนัส ซึ่งอยู่ในเรือนของเรื่องของความคิดแนวคิดนะคะความ รู้สึกนึกคิดของเราเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ช่วงนี้นะคะชาวราศีเมถุนนะคะ อาจจะ มีอะไรคิดปุ๊บปั๊บกระทันหันนะคะแต่อีกช่วงวันที่23นะคะดูเหมือนจะว่า ดาว อังคารซึ่งอยู่ในเรือนความคิดของเราตรงนี้นะคะมันไปทำมุมเครียดกับดาว พฤหัสนะคะซึ่งอยู่ในเรือนติดต่อทางไกลบางทีนะคะ ในเรื่องของ การติดต่อการดีลงานการประสานงานหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางไกลเนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับว่าเครียด บางทีอาจจะเป็นการคิดไปเองก็ได้นะคะเพราะว่าเรื่องของการจินตนาการของดาว ยูเรนัส นะคะบางทีเนี่ยอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าบางทีอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนใครเพราะบางทีอย่างที่บอกก็คือยูเรนัสเป็นเรื่องของ จินตนาการด้วยเป็นเรื่องของอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบ ไม่ได้ทันคิดอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นความเครียดนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะ คิดไปเอง เกิน ไปเองหรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยคือ หาความชัดเจนให้ปัญหาให้คำตอบก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ยังไงเนี่ย ถือว่าดาวสองดวงที่มาทับกันในเรือนความคิดของเราเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้ ช่วงนี้เหมือนกับว่ามีเรื่องให้คิดพอสมควรนะคะ แล้วก็ วันที่28นะคะวันที่28ก็จะ มีพระจันทร์เต็มดวงนะคะมีพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือน3เรือน3เป็นเรื่องของการติดต่อทางไกลเป็นเรื่องของการเดินทางซึ่งระยะไกลๆนะคะเป็นเรื่องของ ยานพาหนะหรือว่าเรื่องของ พี่น้องนะคะเหมือนกับว่า ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในเรือน3แล้วมีพระจันทร์ขึ้นนะคะเหมือนกับว่าทุกอย่างเหมือนกับว่า เพราะว่ามันมาทำมุมตรงข้ามกับส่วนนี้ในเรื่องของการติดต่อทางไกลนะเพราะว่า อย่างที่บอกมัน support มันสนับสนุนกันนะคะเพราะว่า ในการเดินทางไกลในการพูดจาทางไกลติดต่อกับคนทางไกลหรือ เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การเดินทางไกล จะมีความชัดเจนขึ้นมีความเขาเรียกว่ามีช่องทางมีแนวทางมีทางออกช่วงประมาณปลายเดือนนะคะเหมือนว่าทุกอย่างเริ่มคลี่คลายเพราะมีพระจันทร์เต็มดวงขึ้นมีความสว่างมีความชัดเจนนะคะเพราะนั้น ก็โดยสรุปนะคะ ถือว่า ในต้นเดือนต้นปีนะคะของชาวราศีเมถุนอย่างแรกที่จะมามีบทบาทเกี่ยวข้องกับเราก็เป็นเรื่องของ อาจจะมี เข้าไป มีส่วนร่วมกับเรื่องของสถาบันการเงินเกี่ยวกับการลงทุนอะไรต่างๆนะคะที่เราจะต้องมี โอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นแล้วก็แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเพราะว่ามีดาวศุกร์ เรื่องของเสน่ห์ในการเจรจาการพูดคุยแล้วก็มีอาทิตย์เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือเข้าไปร่วมด้วยนะคะก็ถือว่า ไม่น่าเป็นห่วงเหมือนจะแนวโน้มค่อนข้างที่จะเป็นไปทางบวกนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องแน่ๆคือเรื่องของการเดินทางไกล ติดต่อทางไกล หรือ โอกาสที่จะ ไปเรียนต่อในขั้นสูงขึ้นเนี่ย ในช่วงนี้นะคะเพราะว่าดาวสองดวงก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้อีกนานนะคะ แต่ช่วงนี้เริ่มมีการเจรจาเริ่มมีการ plan เพราะว่ามีดาวพุธเข้ามาอยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะก็คือหลังจากที่ต่างๆที่โลกเปิดหรือว่าอะไรต่างๆ เชื้อโรคต่างเริ่มเคลียร์วัคซีนเริ่มมาต่างเนี่ยเหมือนทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายแล้วเนี่ย เชื่อว่าชาวราศีเมถุนจะมีโอกาส ได้เดินทางไกลนะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือเรื่องของอาชีพบางคนอาจจะค้นพบอาชีพใหม่ๆให้กับตัวเองในปีนี้ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของแนวคิดต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องให้คิดมากช่วงนี้เหมือนกับว่ามีดาวใหญ่ๆสองดวงทับกันอยู่นะคะเพราะนั้นก็ว่าอาจจะมีเรื่องให้ขบคิดนิดนึงนะคะก็ โดยรวมแล้วชาวราศีเมถุนก็ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นดวงเป็นการเริ่มต้นปีที่ค่อนข้างดีนะคะยังไงซะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนนะคะก็ เดือนนี้นะคะถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะเพราะถือเป็นต้นปีนะคะก็ยังไงก็ ขอบคุณชาวราศีเมถุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ